การที่เรากิน low carb good fat เราไม่จำเป็นต้องกินสารอาหารตัวนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สารอาหาร 3 ตัวที่ให้พลังงานแก่เราก็มีคาร์โบไฮเดรตไขมันและโปรตีนใช่ไหมคะเพื่อนๆในคาร์โบไฮเดรตถ้าเรากินมันก็จะให้พลังงานเรา แล้วก็ให้ความสดชื่นเพราะมีน้ำตาลใช่ไหมคะเพราะมีน้ำตาล ในไขมันที่เรากินที่เราต้องกินไขมันก็เพราะว่ามีกรด ไขมันจำเป็น ส่วนในโปรตีนก็มีกรด อะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย แต่ตัวที่ไม่จำเป็นที่ร่างกายไม่ต้องกินจำเป็นต้องกินก็คือ carb นะคะคาร์โบไฮเดรตเพราะไม่มีคาร์โบไฮเดรตจำเป็นอันนี้ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นคาร์โบไฮเดรตเราไม่กินก็ไม่ตายนะเพื่อนๆ แต่ที่เราต้องกินคาร์โบไฮเดรตก็เพราะว่าเราต้องการวิตามินและเกลือแร่ในคาร์โบไฮเดรตตัวนั้นๆนะคะ ไม่ได้กินเพื่อให้ได้พลังงานค่ะ เรากินตัวที่ให้พลังงานก็คือโปรตีนและไขมัน ก็เพียงพอแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นพลังงานที่ดีด้วยค่ะ ไม่เหมือนพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตนะคะ พลังงานจากไขมันก็เป็นพลังงานที่ทำให้เราอิ่มท้องอยู่นานทำให้เรา fast นานได้ขึ้น พลังงานจากโปรตีนก็ทำให้เราอิ่มท้องอยู่นานค่ะทำให้เราได้ โปรตีนทำให้เราได้กรดอะมิโนจำเป็นหลายตัวนะคะ แต่ในคาร์โบไฮเดรตเราก็เลือกทานคาร์โบไฮเดรตที่มาจากธรรมชาติ เช่น หัวเผือก หัวมัน ฟักทอง ข้าวโพด ลูกเดือย ธัญพืช อันนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มาจากธรรมชาติ ผักผลไม้ เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มาจากธรรมชาติ ที่เราทานเพื่ออย่าลืมนะคะ ทานคาร์โบไฮเดรตเพื่อให้ได้วิตามินและเกลือแร่ในนั้นนะคะ ไม่ใช่ให้ได้พลังงานค่ะ ถ้าเราต้องการพลังงานเราก็กินโปรตีนกับไขมันนะคะ แต่ต้องมีปริมาณด้วยนะคะเพื่อนๆอ้วนทำ IF แบบ 42 ที่คุณน้อยใช้อยู่ใช่ไหมคะ เราก็ทานแบบ low carb นะคะเพื่อนๆ low carb ค่ะ ในกลุ่มของพลังงานตัว carb คาร์โบไฮเดรต ที่เราต้องทาน แต่เราไม่ต้องทานเพื่อพลังงาน แต่เราต้องการทานเพื่อให้วิตามินต้องปริมาณก็ต้องมีด้วยนะคะ ในคาร์โบไฮเดรต ในผู้หญิงเรานะคะทำ 42 ทาน 3 มื้อ ในผู้หญิงคาร์โบไฮเดรตก็ทาน 1 กำปั้นแล้วนี่ค่ะ ผู้หญิงนะคะ ต่อมื้อนะคะอย่าเกินนะคะถึงเป็นคาร์โบไฮเดรตตัวดีก็แค่นี้นะคะ ไม่เกินค่ะต่อมื้อ ส่วนผู้ชายก็ 1 กำปั้นกับครึ่งหนึ่งค่ะ ได้นะคะ ต่อมื้อค่ะ ส่วนโปรตีนนะคะ เพื่อนๆก็ทานโปรตีน เราทานโปรตีนเพื่อให้ได้พลังงานและได้กรดอะมิโนจำเป็นใช่ไหมคะ โปรตีนก็ทานต่อมื้อนะคะ ฝ่ามือค่ะ ผู้หญิงกว้างเท่านี้นะคะ ฝ่ามือต่อมื้อค่ะ ความหนาก็เท่าฝ่ามือเราเนี่ยค่ะในผู้หญิงไม่รวมนิ้วนะคะ แค่นี้นะคะ ฝ่ามือเพื่อนๆกะเอานะคะ เวลาเราสั่งอาหารมาสแกนดูเลยค่ะ มีโปรตีนถึง1ฝ่ามือไหมกะแบบคร่าวๆค่ะ ในผู้ชายก็1ฝ่ามือรวมนิ้วเลยค่ะ ทานมากผู้หญิงนะคะ1ฝ่ามือรวมนิ้ว โป๊ะขึ้นไปเวลามีสั่งอาหารมาเพื่อนๆก็สแกนเลยค่ะ เอาแบบคร่าวๆนะคะ ไม่ต้องเป๊ะนะคะ เดี๋ยวเครียดค่ะ ก็ต่อมื้อนะคะ ทานความหนาผู้ชายเหมือนกันค่ะ เท่าฝ่ามือเท่านี้ค่ะ3ต่อหนึ่งต่อหนึ่งฝ่ามือต่อมื้อนะคะ ส่วนไขมันนะคะ ไขมันต้องเป็นไขมันดีนะเพื่อนๆในผู้หญิงต่อมื้อนะคะ2เนี่ยค่ะ2 2-4 นิ้วโป้งต่อมื้อในผู้หญิง และในผู้ชาย 3-6 นิ้วโป้งได้เลยนะคะไขมันดีอย่าลืมทานนะคะ ถ้าเราทานไขมันดีก็ทำให้เราฟาสได้นานขึ้น เพราะไขมันดีทำให้เราอิ่มท้องอยู่นาน เราได้กรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายทานโปรตีนก็ทำให้อิ่มท้องมีเป็นพลังงาน ได้กรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกาย แต่ทานคาร์โบไฮเดรตเราทานเพื่อให้ได้วิตามินและเกลือแร่นะคะ ไม่ได้ทานเพื่อพลังงาน เพราะฉะนั้นทานแค่1กำมือนะคะในผู้หญิงค่ะต่อมื้ออย่าลืมนะคะผู้ชาย1กำมือครึ่งต่อมื้อได้เลยค่ะ แล้วพบกับครูน้อยใหม่ได้ใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ